เอาละครับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันนะครับในเลขตัวเดียวล่างกันบ้างนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็จะให้นะครับตัวเลขตัวเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งเข้าในเลขสองตัวล่างนะครับ สูตรก็จะใช้ตัวเลขหลักสิบบนนะครับ หลักสิบของสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับมาลบด้วย เอ่อเลขหลักหน่วยของสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ สูตรก็เข้ามาตั้งแต่งวดวันที่สิบหกนะครับเดือนมิถุนายนนะครับ ตัวเลขหลักสิบนะครับในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนก็คือเลขเจ็ดนะครับ บวกด้วยตัวเลขหลักหน่วยก็จะเป็นเลขสองนะครับ เจ็ดบวกสองก็ได้เท่ากับเก้านะครับ แล้วก็นำเก้ามาบวกด้วยสองนะครับ นำเก้ามาบวกด้วยสองนะครับสองก็คือเลขคงที่นะครับ สองบวกเก้าก็ได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ด นำหนึ่งมาตั้งนะครับเอาเฉพาะเลขตัวหลังนะครับมาเป็นตัวเด่นนะครับ ตามสูตรนี้นะครับฟันในงวดนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ผลรางวัลนะครับออก อืม หนึ่งเจ็ดนะครับผลรางวัลออกหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็เข้าเลขหนึ่งในตำแหน่งหลักสิบล่างไปนะครับ ต่อไปนะครับงวดวันที่หนึ่ง เดือนกรกฎาคมนะครับ ตัวเลขหลักสิบนะครับ ก็คือเลขหกนะครับบวกด้วยตัวเลขหลักหน่วยก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ หกบวกหนึ่งก็จะได้เท่ากับเจ็ดนะครับนำเจ็ดมาบวกด้วยสองนะครับก็จะได้เท่ากับ เก้านะครับ เด่นในงวดนี้ก็คือฟันไปที่เลขเก้านะครับผลรางวัลออกสองเก้านะครับ ก็เข้าเลขเก้าในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อนะครับในงวดวันที่สิบหกนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับ ตัวเลขนะครับหลักสิบนะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับบวกด้วยตัวเลขหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดนะครับก็ได้เท่ากับแปดนะครับแปดนำมาบวกด้วยสองนะครับก็จะได้เท่ากับสิบนะครับก็นำศูนย์มาเป็นตัวเด่นนะครับ เด่นในงวดนี้นะครับเด่นไปที่เลขศูนย์นะครับผลรางวัลออก เจ็ดศูนย์นะครับก็เข้าเลขศูนย์ในตำแหน่ง หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปนะครับงวดวันที่เอ่อหนึ่งนะครับเดือนสิงหาคมนะครับ ตัวเลขหลักสิบนะครับก็คือเลขสองนะครับบวกด้วย ตัวเลขหลัก เอ่อหน่วยนะครับก็จะเป็นเลขห้านะครับ ห้าบวกด้วยสองนะครับก็จะได้เท่ากับเจ็ดนะครับแล้วก็นำเจ็ดมาบวกด้วยสองนะครับเจ็ดบวกด้วยสองก็จะได้เท่ากับเก้านะครับ เด่นในงวดนี้ก็เด่นไปที่เลขเก้านะครับผลรางวัลออกหก เก้านะครับ ก็เข้าเลขเก้า ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับสามงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเข้าเฉพาะตำแหน่ง หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับงวดวันที่สิบหกนะครับเดือนเอ่อสิงหาคมนะครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับเลขหลักสิบนะครับก็คือเลขหกนะครับ บวกด้วยเลขหลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งนะครับหกบวกหนึ่งก็จะได้เท่ากับเจ็ดนะครับนำเจ็ดมาบวกด้วยสองก็จะได้เท่ากับเก้านะครับ เด่นในงวดวันที่สิบหกนะครับเดือนสิงหาคมหกสี่นะครับก็เด่นนะครับไปที่เลขเก้าอีกแล้วนะครับ เราก็มาลุ้นเหมือนเดิมนะครับว่าเลขเก้าเนี่ยจะมาในชุดเลขสองตัวล่างหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้ามันมาเนี่ยมันจะเข้าในตำแหน่งหลักหน่วยล่างอีกหรือเปล่านะครับ ก็สูตรนี้ก็เข้ามาสี่งวดแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสูตรก็เป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ